ในการติดตั้งนั่งร้านสำเร็จรูปจะต้องปฏิบัติตามสิ่งที่ท่านเห็นต่อไปนี้ บนนั่งร้านให้ใช้ระบบป้องกันการตกส่วนบุคคล สายรัดป้องกันการตก ในการติดตั้งนั่งร้านแบบท่อเดี่ยวจะต้องปฏิบัติตามสิ่งที่ท่านเห็นต่อไปนี้ เช่น ต้องติดตั้งตัวเชื่อมกับกำแพงให้เรียบร้อย เป็นต้น เมื่อติดตั้งแพลตฟอร์มจะต้องปฏิบัติตามสิ่งที่ท่านเห็นต่อไปนี้ เช่น แพลตฟอร์มการทำงานควรมีความกว้างอย่างน้อย สี่สิบ เซนติเมตร และควรมีระยะห่างไม่เกิน สาม เซนติเมตร เป็นต้น ในการติดตั้งแพลตฟอร์มการทำงานจะต้องปฏิบัติตามสิ่งที่ท่านเห็นต่อไปนี้ เช่น ติดตั้ง toe board เป็นต้น ในการปฏิบัติบนหลังคาที่มีลักษณะตรง ให้ปฏิบัติตามสิ่งที่ท่านเห็นต่อไปนี้ เช่น กระดานทางเดินต้องมีความกว้าง สามสิบ เซนติเมตรขึ้นไป เป็นต้น ข้อควรระวังในการใช้บันไดที่เคลื่อนย้ายได้ มุมในการวางบันไดควรอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้า องศา ปลายด้านบนของบันไดควรยื่นออกไปมากกว่า หกสิบ เซนติเมตร ใช้มาตรการป้องกันการตก ใช้บันไดที่มีความกว้างตั้งแต่ สามสิบ เซนติเมตรขึ้นไป ข้อควรระวังในการใช้นั่งร้านหอเลื่อน อย่าโหลดมากกว่าที่กำหนด ห้ามใช้บันไดบนแพลตฟอร์มการทำงาน อย่าเคลื่อนย้ายขณะที่มีผู้ปฏิบัติงานหรือสิ่งของอยู่ด้านบน ควรล็อกล้อและควรยึดขาค้ำกับแม่แรงให้แน่น ใช้อุปกรณ์ป้องกันการตกและเกี่ยวตะขอเข้ากับบริเวณที่สูงกว่าเอว ในกรณีที่ต้องใช้ยานพาหนะที่ทำงานแบบลอยฟ้า จะต้องปฏิบัติตามสิ่งต่อไปนี้ ผู้ที่ทำงานบนแพลตฟอร์มการทำงานควรสวมระบบป้องกันการตกส่วนบุคคล สายรัดป้องกันการตกให้เรียบร้อย ทันทีที่ขึ้นไปให้เกี่ยวตะขอของระบบป้องกันการตกส่วนบุคคล สายรัดป้องกันการตกกับราวจับ การขับขี่ยานพาหนะที่ทำงานแบบลอยฟ้าจะต้องมีคุณสมบัติตามที่ท่านเห็นต่อไปนี้